เนาะ
อันนี้ก็เพิ่งกินลาบเป็ดมาเนาะเจ้าเนาะ
กึ่งน้ำจิ้มหมูหันแหน่กึ่ง
บอกก็ก็ข่อยนี่สิอยากหวดเลยครับ
อันนี้ หลักๆเลยของร้านก็คืออ่าหมูกระทะและจิ้มจุ่มนะครับ จะเป็นเนื้อ
อืมโอ้ ขออนุญาต โอ้โห สวัสดีพี่น้องครับเซียงเพียวเมือง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สกลนครครับบรรยากาศตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดมุกดาหารอือหื
อืม
อโอ้โหร้านนี้นะครับจัดว่าเด็ดนะฮะไอ้ไส้ครับสวัสดีพี่โจครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่โจเป็นเจ้าของห่านเป็นไอฮักนะครับเพิ่นมาไอเสี่ยงเสี่ยงมาหยามไอในลาวานานะครับพี่น้องครับโอ้โห
ครับผม
วันนี้เมนูมากมายว่าสิเป็นเงาของไอ้ไส้แนะนำครับมีอย่างไรครับ
ครับ
ครับผมอ่าหลักๆเลยของร้านก็คืออ่าหมูกระทะและจิ้มจุ่มนะครับ จะเป็นเนื้อขาลาย
อืม
แล้วก็เป็นอ่าหมูร่วมครับ
ครับ
น้ำจิ้มนี่เด็ดครับการันตีว่าในมุกดาหารนี่บ่คือไผครับ แล้วก็จะมีอ่า แกงส้มแปะซะปลานิลซึ่งเป็นปลาน้ำโขงครับ
อืม
ปลาน้ำไหลไม่คาว
อืม ไม่ข้าว
แน่นอนครับผม
แต่ไหนกะจีข้าวอยู่ไอ้
ครับข้าวเดียวครับ
ข้าวเดียวเบิดนี่
ครับผม <laughs> แล้วก็จะมีอ่ายำหอยแครง
ครับยำหอยแครง
คือคาที่สดของที่สุดของมุกดาหารมาแหละครับ
อ
ครับ
ครับ
ืม
เพราะว่าไปตลาดปุ๊บเขาบ่ให้เส้นนะครับไอ้
ครับผม
โอ้โอ้หอยแครงสด
ก็เลย ครับสดครับ
อ๋
<laughs> แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา
อ กุ้งแช่น้ำปลา
อ่ายำหอยนางรม
ครับพี่น้องครับ
ครับผม
บรรยากาศร้านที่มีซุ่มให้นั่งพี่น้องครับอยากกินหมูกระทะชิวๆบรรยากาศริมทงไฮทงหน้านะครับข้างๆเป็นไฮหน้าบ้านเฮานะครับก็มีซุ่มไฮแต่ละซุ่มนะครับพี่น้องสามารถมาได้นะครับ
ครับผม จะจะมีซุ่มมีสาให้ชมปลาชมหยังครับ
อืม ครับ ครับ
ปลาเยอะแยะเลี้ยงไว้เยอะแยะครับผม
ครับผม โอ้โหจัดว่าเด็ดนะครับกับร้านนายายกันอเมริกันป่องลุยไหม
ครับผม
อ่ะพี่น้องครับมาครับ
ครับผม อ้าว นี่ครับ
ครับ
อืม
อ้าวเชิญครับเชิญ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 ครับ
ครับผม
บ่ต้องแซ่โดนครับ
สุดยอดพี่น้องครับ
ผมบ่ต้องลวกด้วนมาครับ
แมนครับ
โอ้ ขออนุญาตมาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับอือหือสุดๆนะฮะ
ครับผม ที่แนะนำก็คือนี่แหละครับน้ำจิ้มนะครับ
มาชิมน้ำจิ้มนะครับสูตรต้นตำรับของจังหวัดมุกดาหารครับ
เฉพาะ ครับ เฉพาะของร้านนี้โดยตรงเลยครับ
โอ้โห
สูตรนี้ครับ
อะไรเป็นหมูด้วยพี่น้องครับ
ครับ
อันนั้นเป็นหมูอันนี้เป็นขาลายครับบัดนี้
ขาไล่ครับ
อืม น้ำจิ้มมันก็อร่อย
เคยกินยูแซมาก่อนป่ะครับแบบนี้
อืม
ร้านอื่นมาเป็นสี่
ครับผม
อันนี้อร่อยนะครับน้ำจิ้มครับ
ครับผม
มีความ เปรี้ยวหวานในตัว
ครับ
ครับ
ข้น ด้วย
นี่พริกไทยกินพริกไทยครับ
แมน โอ้โหแซ่บมาก
จะหอมพริกไทยนิดๆ
ครับ
ครับผม
ครับผม
สุดๆครับพี่น้องครับมา ต่อไปครับ
อ่ายำหอยนางรมครับ หอยนางรมนี่ก็คืออ่า
ยำ
เป็นหอยนางรมที่สั่งตรงมาจาก ที่จุดแกะของชลบุรีครับ
มาแล้วส่งมาส่ง
มันจะไกลครับ
เอาเอาเอาแค่ชลบุรีครับคือว่าเอามาจากหมองแกะเขาเลยครับ
อืมของฟาร์มหอยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมหมองที่เขาแกะแกะก็คือว่า
อืม
ครับ
สิ่งที่ผมชอบก็คือ
ครับผม
มีหอมเจียว
ครับผม
เยอะมากๆกรุบๆลิ้น
ครับ
แบบ คักหลาย น้ำจิ้มครับสูตรต้นตำรับดั้งเดิมของร้านนี้เลยเมื่อเวลานี้คือ
ครับผม ครับผม
อือ เป็นครับผมครับน้ำเดี๋ยวพี่น้องเด้อเมนูมีเท่านี้บ่อายมีอย่างไรบอกพี่น้องมาดู
ครับผม โอ้ยเยอะแยะครับ ทุกยำครับยำรวมมิตรทะเลยำทุกยำ
อือฮึ
คือ ไผมาอยากกินยำหยังได้หมดนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งยำยำครับ
ตั้งเลย อืม
ยำยำมาหมาแล้วกัน
<laughs> แม่นครับ
อืมเป็นเรื่องตลกได้แยกเปิดร้าน
แล้วก็ ครับผม
เออ
ตำทุกอย่างครับ
เป็นตลก ครับ
ครับผม
เอียงสนี่ไอ้
อันนี้เป็นแกงส้มแปซาครับแปซาปลานิ่นทอดครับ
อืม อืม
แต่ว่าเป็นปลา ก็คือ คนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ถามว่าถ้าคนคนในพื้นที่จะจะรู้ว่า
ครับ
ปลากระชังน้ำโขงเนี่ยเป็นปลากระเลี้ยงกระชังน้ำไหล
ครับ
เป็นปลาที่ไม่คาวสดสะอาด ขึ้นวันต่อวันครับ ครับผม
แซ่บหลาย ครับ
ครับผม
ข้างหน้ากันเยข้าวอยู่ไอ้เนี่ย
ครับผม
ข้าวเดียวเบิร์ดแล้วเนี่ย
ครับผมครับ
ครับพี่น้องมีโอกาสมุกดาหารอีกครั้งหนึ่งครับที่ร้านอ่านายแยกกันนะพี่น้องเด้อนะครับเส้นมุกดาหารสิไปสะพานขามแม่น้ำของอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ครับผม ครับผม
น้าไอ้เนาะเส้นนี้นอนบ่
ครับผม ครับผมสะพานอยู่ใกล้ๆนี่ครับแนมไปก็เห็นไฟแล้วครับ
ครับ ครับ
ก็คือเอ่อ
โทรศัพท์ติดต่อได้เบอร์ได้ไอ้ขออนุญาตเบอร์โทรศัพท์
เอ่อศูนย์หกสี่ เจ็ดเก้าห้าสองหกห้าสองครับ
ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เก้า ห้า สอง หก ห้า สอง
หรือ Facebook โจมังกรดำครับผม
ครับโจมังกรดำและพี่น้องเด้อนะครับเอาติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์และกับ
ครับผม
Facebook ของไอไซเฮาโจมังกรดำ
ครับผม
นะครับที่มุกดาหารกะเดินเชิญกับผมแก้วพี่น้องแก้ว
ครับ
แซ่บมาก บรรยากาศที่หน้าแยกกันพี่น้องครับเมื่อคืนกับซิมอาหารเราแซ่บมากนะครับผมโอ้โหสถิตไปไหนได้การป่ะ เดี๋ยว นะครับเพิ่งทานอิ่มนะครับสิเดินห้างขามสะพานแล้วนะครับพี่น้องครับผมนะฮะอ่ะมีโอกาสมาทางมุกดาหารอย่าลืมกับหน้าแยกกันพี่น้องครับอาหารไทยอีสานนะครับบ่สิเป็นย่ำตำระเบิดย่ำต่างๆนานาเรื่องยำ
อาหารอาหารขึ้นชื่อ
อาหารกันยืด
ที่คนสั่งเยอะที่สุดคืออะไรครับ
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อน
มีทั้งหมูและขาไล่น้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บมากผมการันตีเลยน้ำจิ้มแซ่บหลายอืม
เขามุมล่ำบ่
ผมเอาลำแซ่บแห้งนะครับฝากพี่โจเจ้าของร้านด้วยนะครับพี่น้องครับตั้งอยู่ที่ตั้งอยู่เซก็ไออีกครั้งหนึ่ง
ยอดครับ
อ่าบ้านบางไทรใหญ่ครับบ้านบางไทรใหญ่อ่าเส้นศูนย์เด็กนะครับเด้อบ้านบางไทรใหญ่ ศูนย์เด็กอ่าบ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดหมู่สิบสามครับ
อยู่นอกทงบ้านบางไทรใหญ่ตำบลบางไทรใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารเบอร์โทรศัพท์
อ่าศูนย์หกสี่เจ็ดเก้าห้าสองหกห้าสองครับ
ศูนย์หกสี่เจ็ดเก้าห้าสองหกห้าสอง นะครับกับ
ปักบทปักบทมาเจอไหม
ปักหมุดมาเจอเลยครับหน้าแยกกันนี่พี่น้องครับหน้าแยกกันปักหมุด
เจอเลยครับ
พิมพ์มาพิมพ์มา
ได้เลยนะครับผม
อ่า
สุดยอดแก้ว